โอบรับเส้นทางแห่งครอบครัวแห่งแสง Family of Light ในโลกที่เปี่ยมไปด้วยความเป็นไปได้อันไร้ขีดจำกัด และศักยภาพแห่งการเปลี่ยนแปลง การปรากฏของครอบครัวแห่งแสง ได้ส่องแสงเจิดจรัส ในฐานะ สัญลักษณ์แห่งความหวัง และความมุ่งมั่น กลุ่มบุคคลนี้โอบรับความรับผิดชอบต่อวิวัฒนาการของตนอย่างเต็มหัวใจ ซึ่งแสดงถึงแก่นแท้ของการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง พวกเขาเข้าใจดีว่าพลังในการเปลี่ยนโลกนั้น อยู่ในมือของพวกเขา และพวกเขาได้รับแรงผลักดัน จากความปรารถนา อันลึกซึ้งที่จะนำพารูปแบบใหม่แห่งการสร้างสรรค์ร่วมกัน และความปรองดองมาสู่โลก บุคคลเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงผู้เข้าร่วมในดินแดนแห่งงานด้านแสง Light Work แต่พวกเขาคือผู้บุกเบิกการเดินทางอันไม่ธรรมดา ซึ่งเป็นผู้ปักหลัก ฝังความถี่และยอมให้ร่างกายของพวกเขาได้วิวัฒนาการ ภารกิจของเขานั้นชัดเจน ทำให้วิวัฒนาการนี้เข้าถึงได้สำหรับคนทั่วโลก เตรียมตัวให้พร้อมที่จะออกเดินทางเพื่อสำรวจครอบครัวแห่งแสง อันเป็นกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต และสร้างการดำรงอยู่ที่กลมกลืนกันบนดาวเคราะห์โลกอันเป็นที่รักของเรา การรับผิดชอบต่อวิวัฒนาการ การเดินทางของครอบครัวแห่งแสง เริ่มต้นด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งยวด ที่จะออกเดินทางสู่วิวัฒนาการส่วนบุคคล บุคคลเหล่านี้เข้าใจว่าเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในโลก พวกเขาจะต้องเป็นตัวแทนแห่งการเปลี่ยนแปลงนั้นเองเสียก่อน นี่ไม่ใช่แค่บทบาทที่พวกเขารับเล่น แต่เป็นคำมั่นในการเปลี่ยนแปลงที่จะยึดหลักฝังความถี่สูงกว่า และปล่อยให้ร่างกายของพวกเขาได้วิวัฒนาการ ดังนั้นจึงทำให้วิวัฒนาการนี้เข้าถึงได้ต่อผู้อื่น การแพร่กระจายแสง เมื่อได้ดื่มด่ำไปกับกระบวนการเปลี่ยนแปลงอย่างเต็มที่ สมาชิกของครอบครัวแห่งแสง ก็ได้ส่องแสงแห่งภายในของพวกเขาออกไปสู่โลก ความเป็นจริงของพวกเขาได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ และพวกเขาก็เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณอื่นๆ ที่อยู่บนเส้นทางสู่สติปัญญาที่สูงขึ้น จากการยึดหลักความถี่และส่งแสงออกมา พวกเขาสร้างแรงกระเพื่อม แห่งการรวมกลุ่ม ซึ่งดังก้องไปทั่วจักรวาล การสร้างการเปลี่ยนแปลงแห่งสติปัญญา ครอบครัวแห่งแสงเข้าใจว่า งานของพวกเขาขยายไปไกลกว่าการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล ขณะที่พวกเขายังคงยึดแสงภายในสิ่งมีชีวิตและร่างกาย พวกเขาได้สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสติปัญญาแบบรวมกลุ่ม ความพยายามของพวกเขานั้นมีศักยภาพที่จะก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงใดๆที่ผ่านมา และนำมาซึ่ง ยุคแห่งการตื่นรู้ สลายความเป็นจริงเก่าด้วยความกล้าหาญ เพื่อที่จะโอบรับพลังของพวกเขา ในฐานะสิ่งมีชีวิตชั้นสูงอย่างแท้จริง สมาชิกของครอบครัวแห่งแสง ต้องออกผจญภัยเกินขอบเขตที่แสนสบายของพวกเขา ด้วยความกล้าหาญที่ไม่สั่นคลอนและความเชื่อมั่น พวกเขาได้สลายความเป็นจริงที่ล้าสมัย ทำให้เส้นทางสู่ศักยภาพใหม่ๆนั้นชัดเจนขึ้น ภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ เดินบนเส้นทางแห่งครอบครัวแห่งแสง ในความพยายามอันศักดิ์สิทธิ์นี้ พวกเขาได้ดึงเอาภูมิปัญญาและของขวัญที่ได้มอบให้โดยบรรพบุรุษของพวกเขา ซึ่งผ่านความพยายามอย่างหนัก ได้ปูทางให้เกิดการเติบโตและขยายตัว แบ่งปันของขวัญแห่งแสง ภายในหัวใจและจิตวิญญาณของสมาชิกครอบครัวแห่งแสงแต่ละคนนั้น มีแสงสว่างที่อยู่ภายใน แสงอันไม่รู้จักดับ พวกเขาได้รับความไว้วางใจ ให้มีหน้าที่สำคัญในการแบ่งปันของขวัญนนี้ให้กับคนอื่นๆ ด้วยการส่องทางให้ผู้คนรอบตัว พวกเขาจุดประกายความรัก และการเติบโตซึ่งกันและกัน ผ่านการแลกเปลี่ยนนี้ พวกเขาได้คลี่คลายความลึกซึ้งภายในตัวเอง และค้นพบตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง เลือกการจัดแนวสั่นสะเทือน ครอบครัวแห่งแสงตระหนักดีว่าความจริงของพวกเขาสะท้อนความถี่การสั่นสะเทือนที่พวกเขาอยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงขยันปรับความคิด ความรู้สึก และความเชื่อให้สอดคล้องกับสถานะการสั่นสะเทือนสูงสุดของพวกเขา ด้วยการทำเช่นนี้ พวกเขาแสดงความเป็นจริงมากมายด้วยความสุข ความอุดมสมบูรณ์ และจุดมุ่งหมาย ทุกวันพวกเขาเลือกประเภทของการสั่นสะเทือนที่พวกเขาต้องการจะประสบอย่างมีสติ โดยควบคุมพลังที่มีมาแต่กำเนิด เพื่อสร้างรูปร่างการดำรงอยู่ของพวกเขา นำทางโดยแสง ในเส้นทางอันน่าเกรงขามของการค้นพบตนเองและการเปลี่ยนแปลง ครอบครัวแห่งแสงไม่เคยอยู่เพียงลำพัง มีตัวตนผู้ชี้นำยืนอยู่เคียงข้างพวกเรา ชื่นชมทุกช่วงเวลาอันมหัศจรรย์ และมอบการสนับสนุนที่แน่วแน่ แสงชี้นำนี้หล่อเลี้ยงการเติบโตของพวกเขา และให้ความกระจ่างแก่เส้นทาง ทำให้แน่ใจว่าจะไม่พลาด แม้แต่ก้าวเดียว และไม่มองข้ามโอกาสในการก้าวขยาย บทสรุป การเกิดขึ้นของครอบครัวแห่งแสง บ่งบอกถึงความเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ในสติสัมปชัญญะของมวลชน เมื่อแต่ละบุคคลเข้าครอบครองวิวัฒนาการของตนเอง ให้แสงสว่างส่องจากภายในตนเอง และแผ่ความรักและการเปลี่ยนแปลงออกไปสู่โลก รูปแบบใหม่ของความกลมกลืนก็ได้ถือกำเนิดขึ้น ขอให้เราใส่ใจและเลือกที่จะรวบรวมสภาวะการสั่นสะเทือนสูงสุด ด้วยการปรับความคิด ความรู้สึก และความเชื่อของพวกเรากับความถี่ที่สูงขึ้น เราจึงกลายเป็นผู้เข้าร่วมอย่างตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราเอง และโลกที่เราอยู่ ร่วมกันเราจะสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด ที่ซึ่งความรัก ความกลมกลืน และความเป็นหนึ่ง และความเป็นใหญ่ ต่อหน้าครอบครัวแห่งแสง เราได้รับการย้ำเตือนว่าเราไม่ได้เป็นเพียงผู้ดูในการเต้นรำอันงดงามของการดำรงอยู่นี้ เราถือพลังแห่งการสร้างสรรค์ร่วมกัน และสร้างรูปร่างความเป็นจริงของเราเอง ขอให้เรายอมรับความรับผิดชอบอันลึกซึ้งนี้ เพราะภายในความรับผิดชอบนั้น คือกุญแจสำคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ของจิตวิญญาณของเรา ขอให้การเดินทางของครอบครัวแห่งแสง เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเริ่มต้น เส้นทางการเปลี่ยนแปลงของตนเองร่วมกัน เราจะนำยุคใหม่ของแสงเจิดจรัส และความกลมกลืน ถือกำเนิดโลกที่จิตวิญญาณแห่งรวมกลุ่ม เจริญรุ่งเรืองอย่างล้นหลามในความรักและความเชื่อมโยงระหว่างกัน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงของพวกคุณ เราคือ Galactic Federation อโห ออโรราเล ทูตแห่งสหพันธ์กาแล็กติก